มันกัดไม่โดนอ่ะเหมือนแบบอยากกัดแรงอ่ะ แบบน่าจะตัวเล็กอะเนาะ
ไม่ปลาแดงตัวใหญ่
อืม นี่เราปลาค้าว ไซส์สิบอะ แล้วสองสามทีอะ อยู่ไม่ได้แล้วทีนี้
ตามหลายรอบแล้วใช่ไหม
<laughs> แดงมั้ง ขาวไซส์ใหญ่อยู่ มันซ้ำสองสามทีแล้วอ่ะ
มันขึ้นบ่อยจังตรงนั้น
นั่นแหละไม่ยอมกัดสักทีหนึ่ง ไซโลมั้ง
ทำเกรดดอก
ขาวน้อย <laughs> กัดหลายทีจนอ่ะตึกตึกตึกสองสามที
อ๋อเริ่มกันแล้วพวกเอง
<laughs> ตีจนตีจนแขนจะหลุดอยู่แล้วกว่าจะเอาได้โอ้ยอมมันจริง